4EVE makes your heart go boom. ฉันจะร้องไห้ดูไม่ต้องวัดหรอก เอาใจไปเลย จะวัดทำไม ฉันก็ให้เธอไปทั้งใจแล้วไง4EVE แจซอน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะกลับมาอยู่กับแจซอน วันนี้นะคะทุกคนเลิกงามยามดีค่ะ 4EVE comeback stage แล้วค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็เลยขอใส่เสื้อมาโชว์นิดนึง Test Me นะคะ พร้อมกับ Reaction 4EVE T-pop Stage Forever แล้วก็วัดปะละเรียกร้องมาวันนี้ได้แล้วเว้ย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Stage Forever ก่อนนะจ๊ะ ขอแบบมันๆก่อนเนาะแล้วตบท้ายกันด้วย Test Me มา ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ Forever อุ้ยปังมากจ้า
Young forever, strong together. ลุยไปด้วยกัน we getting better. Come together, now or never. Hello haters, see you later. Can you feel the vibe?
อุ้ย ด
Make you feel alive.
ี
Get you
ชอบท่านั่งเมื่อกี้ มาก
hypnotized, for it set your heart on fire.
ของพัน
Burn up the dance floor and light up the fire.
ขนลุกแล้ว
Get out my way, yeah, bitch, don't kill my vibe. Break all the rules, yeah, we're savage for life. Forever and ever together we ride. We are the stars, we are about to ignite.
อุ้ย หวานมากน้องเล็กของเรา
ตราบใดที่ยังหายใจไปบินท่ามกลางแสงไฟ
อุ้ยดีอ่ะ
Forever, forever,
ตูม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  ดีค่ะดีมาก อุ้ยฝ้ายเท่มากลูก
Magic the fire, ready call right power, power. They say so, forever to the top, they know no. Put your hands up high, let's do
ฉันรอท่อนนี้ของเจ้าโจลินแล้ว
Get it, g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 et it. Come on, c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 ome get it. Get out my way, yeah, bitch, don't kill my vibe. Get it, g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 et it. Come on, come Come, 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 get it. Forever and ever together we ride.
ดีอ่ะ
We are the stars, we are about to ignite. You know we're flying so high. ตราบใดที่ยังหายใจ
ดีอ่ะ
บินท่ามกลางแสงไฟ tonight
ฉัน
Forever, forever, boom.
เฮ้เฮ้เอาล่ะ เฮ้ย ตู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 เอ้ยดีมาก อยากจะเต้นมากเลยอะ ปังมากค่ะลูกสาว ป้ายดีมากลูก โอ้โห ขนลุกขนลุกไม่ไหวแล้ว เฮ้ยตุ้ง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  ตุนโจของเขา โอ้โห ปังมาก คุณคะ ดุมาก ปังมาก โอ้ทุกคนค่ะตอนนี้หายใจไม่ทั่วท้องแล้วค่ะเผ็ดร้อนไปหมดเลยค่ะหายใจไม่ทั่วท้องเลยใดๆก็คือปังมาก costume เลิศการแสดงสีหน้าท่าทางของน้องๆบนเวที performance นั้นเลิศท่าเต้นเลิศนะจ๊ะไปเฟยใดๆเอ่ยเปล่งประกายมากยิ่งท่อนจบท่อนสุดท้ายเตะแบบปึ้งไปถึงทีแล้วก็ไฟลุกแล้วก็กลับมารวมกันรวมตัวกันตรงกลาง 4EVE ตรงนี้ก็จะเป็น forever ปังมากค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่เพลงที่2นะคะ Test Me วัดปะล่ะ หวานกรูปอันนี้เป็นที่น้องๆไปถ่าย No One นะคะ
วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร
คือหน้าปกเป็น No One เป็น location ที่ไปถ่าย No One มาเนาะ โอเค คือตาเลย
ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใคร
โอ้
และไม่ได้เหมือนเขาแน่นอน
น่ารักอ่ะ
ได้ข่าวว่าเขาว่าดี เธอต้องดูฉันก่อน ให้เธอจองให้เธอได้เป็นที่หนึ่ง ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร
เห็นนะ
ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นา
โอ้ย
แต่ถ้าเธอได้ลองคิด
โอ้ยตาออ
จะให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด yeah
ม ดูลุกโตขึ้นอ่ะ
แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า
น่ารักมา
ไม่รู้ว่าเท่าไร
ก
but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้นอยากจะเธอมีใครมากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ Listen, I got something to say to you.
นี่ ฉันชอบท่อนนี้ ที่พันร้องมาก
I'm just the one who love you more. Yeah, let's check it out.
โอ้ยดีมาก
เธออยู่กับเขาก็ดี
ชอบท่าอย่างเงี้ยเออเออเออ
แต่อยู่กับฉันจะดีกว่า ที่อยากจะรู้จักกัน ขอสักวันได้เปล่า นัดมาเหอะเธอจะลืมเขาแน่นอน ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นา
น่ารักอ่ะ
แต่ถ้าเธอได้ลองคิดว่าจะให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด yeah แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้
ตาออมลุคนี้จะแบบดูโตขึ้น
น อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้
คุณไม้ก็คือหวานเหมือนเดิม
อยากให้ลองมาวัดกันดู สักวันเธอจะได้รู้
อืม
คนที่เธอมองทำอย่างฉันมันไม่ยอม
ชอบท่าดีอ่ะ
รักเธอมากกว่าเขาอีกแค่เธอลอง
โอ้ยดีอ่ะ
Baby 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 I want your love.
อุ๊ย
Baby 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 I need your love. ขอแค่ให้ได้รักให้ได้รักกับเธอ
อุ๊ย ตายตายแล้ว
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า
โอ้ย
ไม่รู้ว่าเท่าไร
น่ารักอ่ะ
but I love you more. เขาให้เท่าไร
อุ๊ยพยักหน้าพร้อมกันน่ารักมากเลยเมื่อกี้
จะให้มากกว่านั้
อื
น
ม
อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ขอแค่เธอได้ลองคิดจะให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด yeah วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ขอแค่เธอได้ลองคิดจะให้ออกมาได้รู้จักกันสัก นิด Yeah วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร
โอ้ย เออ ชอบแบบอย่างเงี้ย โจลี โอ้ยพัน คุณคะ เคยเห็นคนเสียอาการไหม คือตอนเนี้ยเสียอาการหนักมาก คือเราเป็นคนที่sensitive มากๆอะไรเงี้ย แล้วการที่ได้มาเห็น performance ของสาวๆบนเวทีที่แบบเราเรียกร้องอยากจะให้มีอ่ะ มันแบบปลื้มปริ่มใจอะทุกคน ฉันจะร้องไห้ ทุก react ไม่ได้ ทุกคน เราไปรวบรวมสติมาแล้ว หลังจากที่เมื่อกี้คือความรู้สึกเหมือนพลังพรู คือดีมาก วัดปะล่ะ คุ้มค่าแก่การรอคอยมากๆเลย อ่ะทุกคนเราจะมาสรุปกันนิดนึงเนาะระหว่าง Stage Forever กับ Stage วัดปะล่ะสำหรับ Stage Forever เนี่ยเหมือนออกจะเป็นแนวธีม sport sport ไหมด้วยแบบสีสันรูปแบบของชุดแบบว่าแหวกบนแหวกล่างสั้นบนสั้นล่างอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คิดว่า Forever มันจะเป็น performance แบบไหนเลยเราคิดไม่ออกอะตอนนั้นแบบเราคิดว่ามันเป็นเพลงที่เหมาะกับร้องบนเวทีแล้วก็กระโดดกระโดดกระโดดแค่นั้นคือเราคิดแค่นั้นแต่พอออกมาเป็นเงี้ย ซึ่งคนที่เราให้เด่นที่สุดใน Forever คือฝ้ายสำหรับ character ของเพลงเนี้ยมันจะแบบเท่ๆแซ่บๆเผ็ดๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าฝ้ายเท่สุดเวลาการแสดงสีหน้าท่าทางเข้ากับคอนเซ็ปต์เพลง Forever มากที่สุด ส่วนคนอื่นๆก็แซ่บก็เผ็ดดูอ่ะส่วนที่ชอบของ Forever นั้นนะคะ ชอบฉากที่แฮนนาเดินสับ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 มา และฉันก็ชอบท่อนตาออมแบบอย่ามาเลย forever ever ever ที่แบบว่าควงหัวแบบว่าหมุนหมุนนะทุกคนคือเก่งมากสะบัดแบบ ส่วนวัดปะละตอนแรกอะภาพที่เราคิดไว้อะนะเราคิดว่ามันจะต้องแบบหวานๆแม้แบบชมพู ม่วงอะไรอย่างงี้เพราะว่าเพลงมันหวานน่ารักเราลองฟังเพลงดีๆทุกคนมันจะมีแบบอยู่ท่อนหนึ่งก็คือเขารักเธอเท่าไหร่ฉันรักเธอมากกว่ามัน feel แบบว่าแก่นๆอะเขารักเธอเท่าไหร่อะก็ฉันรักมากกว่าแบบเราก็เลยคิดว่าธีมบน stage วัดประหลาดนี้ก็คือเป็นแบบชุดขาวดำหนูจิปุ่งคอสเพย์นิดนึงสำหรับคนที่เราเห็นว่าเด่นชัดที่สุดเลยก็คือแฮนนาแฮนนาด้วยความที่เขาแบบผมม่วงและชุดสีดำมันตัดมากมันดูแบบอนิเมะคิคุอโนเนะแบบดูจิปุ่งมากเลยทุกคนเหมือนคอสเพย์เลยส่วนคนอื่นอย่างเช่นอาอายกับพันอาอายกับพันก็คือชุดจะคล้ายๆกันเป็นแบบคุณหนูคนเล็กตาออมเนี่ยเรารู้สึกว่าลุคเขาดูโตขึ้นเลยปกติตาออมนี่คือสัญลักษณ์เด่นเขาเลยคือหน้าม้าแต่ครั้งนี้ปัดมาจากก็แบบมัดผมอะไรเงี้ยดูโตขึ้นดูเป็นลุคที่โตขึ้นอ่ะส่วนแฮนนากับคุณไม้ก็คือชุดเหมือนกันเลยแต่ว่าแค่เป็นสีขาวกับสีดำแล้วก็โจลินนี่คือน่ารักเลยจ้ะน่ารัก มัดกงมัดแกะเป็นเปียสองข้างแล้วก็แบบใส่ชุดแขนยาว ถ้าดูก็คือเหมือนเป็นชุดแบบไหมพรมที่แบบยาวไปเป็นกระโปรงได้ แต่คนที่รู้สึกว่าเท่ไปเลยฝ้ายลุคนี้ดูเท่ไปเลยก็คือแบบว่ามีความหวานนิดนึงแต่ในส่วนของวัดประหลาดท่าที่เรารู้สึกว่าน่ารักที่แบบเพิ่มเข้ามาใหม่นะทุกคนก็คือท่าของตาออมแบบคนที่จะมองแค่นี้ฉันไม่ยอมแล้วก็แบบทุกคนก็เวฟตามอ่ะแล้วก็ท่าของโจลินที่แบบควงมืออย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็ควงตามจนครบทุกคนอะไรเงี้ยอันเนี้ยน่ารักสรุปเลยก็คือชอบทั้งสอง stage เลยนะ Forever ก็คือมันสนุกรู้สึกคือเขิมฟังแล้วแบบอยากจะลุกขึ้นไปแบบ forever forever เต้นไปเลยนะ ส่วนวัดประหลาดก็อย่างที่เห็นตกอยู่ในภวังค์ไม่ต้องวัดหรอก เอาใจไปเลย จะวัดทำไม เธอน่ารักขนาดนี้ ฉันก็ให้เธอไปทั้งใจแล้วไง4EVE อ้าว อ่ะทุกคนวันนี้แจซอนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของคลิปใหม่ๆช่องเรานะคะทุกคนใครมีความคิดเห็นอะไรสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ วันนี้แจซอนขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ทุกคน เน็ตสะดุด เยี่ยมเลย แล้วมาสะดุดอะไรเอาตอนนี้ด้วย เยี่ยม